ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยความเป็นใหญ่ ผู้นำที่ไม่เอาไหน มักอยากเป็นใหญ่ในโลก และทำให้โลกย่อยยับไปมาก ผู้นำที่ดี มักอยากเป็นใหญ่ในใจผู้คน หวังดีแต่ชอบครองจิตใจผู้อื่นจนขาดอิสรภาพ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ มักอยากเป็นใหญ่ในจิตตน จัดการกับจิตใจตน และให้คนอื่นจัดการกับจิตใจของเขาเอง ต่างเป็นอิสระจากกัน และเจริญไปด้วยกัน จึงอบอุ่นยิ่ง